เก่ามัน
สะพานนี่ปลาเบิ่งปลาครับพระเจ้าได้ปลา
ก็ได้อยู่ว่าหัน
น้ำปีนี้มาแห้งกว่าปี54เห็นบ่ครับปกติแล้วปี54ที่เขาว่ามาแห้งนี่มาประมาณใด
โว้ยแคมป์นั่นมันอยู่ขุนการนั่นตอนนี้มันเลยการนั่นแล้ว
ตรงนั้น โอ้
การแคมป์
ครับมันเลยแล้วมันบ่
มันเลยแล้ว
ตรงเครื่องสูบน้ำนั่นบ่ครับ
เครื่องสูบน้ำ ไฟหันไฟฟ้า
มันเลยแล้ว
มันเลยแล้ว
แสดงว่าหนักกว่าปี54
หนักกว่าปี54
อ๋อ ต้องขอขอบคุณภาพมุมสูงที่สวยครับจากคนเบิกทาง Explorer นะครับโดยพี่ปูนะครับ ที่เอื้อเฟื้อภาพมุมสูง ทำให้พวกเราได้เห็นถึงมวลน้ำนะครับที่ ไหลทะลักมาจากจังหวัดขอนแก่น พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นปราการด่านหน้าครับของจังหวัดมหาสารคาม ที่รับมวลน้ำมาจากจังหวัดขอนแก่น วันนี้ถือวันที่2แล้วนะครับที่น้ำเอ่อล้นในพื้นที่ ท่วม ผลิตผลทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็ยังทำให้บ้านเรือนนะครับที่ปลูกอยู่ตามไร่ตามนาได้รับความเสียหายครับ เส้นทางระหว่างบ้านโพงามไปยังบ้านหนองผือเชื่อมต่อไปยัง บ้านกู่ทองจังหวัดขอนแก่นนะครับพื้นที่ตรงนี้ถนนบางส่วนเป็นอัมพาตครับไม่สามารถจะรถเล็กนะครับไม่สามารถจะผ่านได้นะครับยกเว้นรถบรรทุกนะแล้วก็รถยกสูงอย่างประเภทรถกระบะที่ยกสูงนะครับก็สามารถผ่านได้เป็นบางคันเท่านั้นนะครับส่วนบางคันก็ ไม่สามารถจะผ่านมาได้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับสำหรับการผ่านเส้นทางเส้นนี้นะครับมวลน้ำยังคงสูงพอสมควรครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่ติดตามใน YouTube แล้วก็ติดตามใน Facebook ด้วยครับ วันนี้ผมพาพวกเรามายังพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แรกๆของมหาสารคามนะครับที่รับน้ำมาจาก จังหวัดขอนแก่นครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าถนนเส้นนี้อยู่ตรงไหนนะครับถนนเส้นนี้อยู่ที่ บ้าน จากอบต.นะครับอบต.โพนงาม ไปที่บ้านหนองผือนะฮะ ตอนนี้นี่ บ้านเรือนของประชาชนบางส่วนนะครับเห็นไหมครับ รวมไปถึงพืชผลทางการเกษตรตรงนี้มันเป็นนาข้าวนะครับ เป็นนาข้าว แล้วก็ มันท่วมไปแล้ว 100% ครับ พื้นที่ท่วมมหาศาลครับ แล้ว ด้านนู้นจะเป็นพี่น้องที่มาหาปูหาปลากันเยอะมากครับเยอะจริงๆนะฮะ ซึ่งผมก็ ยังไม่เคยเห็นว่าพี่น้องหาปลาเยอะขนาดนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพวกเราขับรถไปยังบริเวณด้านนู้นนะครับที่ไปเชื่อมต่อกับบ้านหนองผือนะครับเราไปดูว่าบริเวณนั้นน้ำเยอะขนาดไหนนะครับน้ำที่มันเอ่อล้นมาจากแม่น้ำชีนะฮะ ซึ่ง ก็มันมีทั้งวิกฤตแล้วก็เป็นโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาดำรงชีพนะครับหาปูหาปลาอยู่บริเวณริมถนนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพาพวกเราไปดูด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณภาพมุมสูงจาก คนเบิกทางเอ็กซ์โปเลอร์ครับขอบคุณพี่ปูนะครับที่เอื้อเฟื้อภาพมุมสูงให้พวกเราได้ชมนะครับเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นภาพมุมสูงว่า มวลน้ำก้อนนี้นะครับที่เราเห็น ที่ท่วมกระท่อมท่วมอะไรของชาวบ้านนี่นะฮะตอนนี้นะครับ ว่ามันกว้างขนาดไหนและส่งผลกระทบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะพาพวกเรานะครับขับรถขึ้นไปดูบนถนนที่ ไป ยังเส้นของบ้าน หนองผือก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันแล้วก็กลับวกลงมาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณของบ้านโพนงามนะครับบ้านโพนงามเชื่อมต่อไปยังบ้านหนองผือนะครับพื้นที่ตรงนี้ ได้รับความเสียหายพอสมควรนะครับทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนครับในการสัญจรรวมไปถึงการดำรงชีวิตของประชาชนด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะพาพวกเราไปถึงที่ตรงฝั่งด้านนู้นเลยนะครับแต่ว่า น่าจะไปไม่ได้นะครับน้ำมันท่วมถนนนะครับแล้วก็มี พี่น้องประชาชน เด็กหน่อยวัยรุ่นนะครับมาหาปูหาปลามาหาเบื้องน้ำครับ โอ้ คนหลายครับคนหลาย คนหาปูหาปลากับหลายได้พี่น้องนะครับผมไป เมื่อกี้มาทางปุ่นนะครับคนหาปลาหลายหลาย น้ำท่วมไปถึงน่าจะเกือบถึงตรงบริเวณของ สะพานนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องนะครับ ตรงนี้คือบริเวณที่รับน้ำจุดแรกของจังหวัดมหาสารคามครับที่รับอิทธิพลมาจากน้ำหนุนที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะครับ น้ำท่วมจะมือเหรอพี่
วันนี้วันแรกครับ
วันนี้วันแรกใช่ไหมที่มาขนาดนี้ใช่ไหม ก็จะต้อง ไปดูนะครับว่าบริเวณจุดรับน้ำจุดต่อไปนะที่โกสุมพิสัย ที่ อำเภอเมือง นะครับ แล้วก็ติงกิดมาว่าถ้าน้ำขนาดนี้นะครับมมส ไม่น่าจะรอดผมบอกเลยนะครับมมสก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ได้ป่ะแม่
ไหนค่ะ
แต่เบิ้งอีหยังล่ะ
หอย
บอกหอยดิ
จ้ะ
น้ำมาจากมือแล้วนี่น้ำ
สองมือนี่
สองมือนี่เห็นบ่ที่บ้างแห้งนี่เห็นบ่
แม่น
ปาด
เมื่อวานบ่แห้งเด้ไม่แห้งช่วงกลางคืน
แห้งช่วงกลางคืนมันนี่เห็นบ่ บัดนี้บางนี้มันเป็นหน้าเข่ามันบ่นี่
แม่นค่ะ
ท่วมมิดจริงๆเลย
มิดแล้วสองคนแล้วนี่ต่อกัน
แหมน้ำ2 เมตรพุ่นทีนี่
2 เมตรแล้ว
คือ2หรือ3พุ่นนี่ครับ โอ้โห
มาแล้วขนาดน้ำปีนี้
น้ำมาเร็วมันบ่ ปกติมาแห้งสิวะแม่
บ่แห้งกว่านี้
บ่แห้งปานนี้มันบ่ครับ
มันค่อยขึ้นเดี๋ยวนี้มันขึ้นบึบบึบบึบพอครึ่งชั่วโมงไม่น้ำเต็มหน้าเนี่ย
โอ้ ห่วยห่วย บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ
ปีนี้หลายกว่า
ปีนี้หลายก็ปี54เห็นบ่ ได้รับคำยืนยันครับจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของบ้านผือบ้านโพนงามครับปีนี้นะก็ปี54ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ภาพพี่น้องครับเดินลุยน้ำเนี่ยครับนี่ผมเดินลุยน้ำเนี่ยครับนี่เมื่อนี้นะครับลงทุนเพื่อพี่น้องครับลงทุนเพื่อ FC ได้เบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ครับได้เห็นว่ามันเป็นขนาดใด รุนแรงขนาดไหนนะครับ โอ้โอ้โอ้ยอมรับว่าน้ำมาแห้งครับยอมรับเลยพี่น้องครับยอมรับว่าน้ำมาแรงแล้วก็ยอมรับว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่มหาสารคามเอง ก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่าพื้นที่ของจังหวัดอื่นครับ ว่าที่เป็นจังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยภูมินะครับ พี่น้องที่อยู่บริเวณเลยจากโกสุมพิสัยไปโกสุมพิสัยเนี่ยนะครับไล่ไปเลยนะครับ เตรียมขนของขึ้นที่สูงได้เลยเพราะว่าน้ำมวลนี้มหาศาลครับ ไม่อยากพาก เดี๋ยวผมจะพาพวกเราขับรถย้อนกลับไปด้านนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูภาพมุมสูงด้วยครับว่า ภาพมุมสูงมวลน้ำนี่จะเยอะขนาดไหนครับ บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ เชื่อมต่อกันระหว่างพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เชื่อมต่อมายังพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคาม เส้นทางจาก บ้านกุทองนะครับมาที่ บ้านโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ เจ้ามือหรอพ่อ
นี่มือที่สอง
มือนี่มันวะ
ครับแต่กลางเว้น้
โอ แต่กะเว้น
มือว่านน้ำอยู่หุ่นนี่ครับว่าท่านออกฟังครับ
บัดนี้ท่วมมาเบิดเลย
ออกมือเดียวละ
ออกมือเดียว
1 วันกับ1 คืน
1 วัน 1 คืนลวดถนนเลย
มือแรกเลยขึ้นที่บัดนี้ขึ้นที่สองนี่
แม่มพี่น้อง ตอนนี้นะครับมวลน้ำก้อนนี้นะครับกำลังลงไปที่พื้นที่ของ โกสุมพิสัยอย่างเต็มรูปแบบครับพื้นที่ของอำเภอเมือง อำเภอกันทรวิชัย เตรียมรับแล้วเตรียมรับเพราะว่าผมบอกเลยว่า มวลน้ำก้อนนี้ก้อนใหญ่กว่าของปี54ครับ ปี54ว่านักแล้วปีนี้นักกว่าครับ ฉะนั้นนะครับ พี่น้องที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำชีแล้วก็ ที่อยู่ริมตลิ่งครับ เตรียมที่จะขนของของท่านได้เลยนะครับเพราะว่า วันนี้ น้ำเพิ่งมาแรงเมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้นะครับที่น้ำเพิ่งมาแรงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่อไปนะครับนั่นก็คือที่ วนอุทยานโกสัมพีนะครับไปดูว่าน้ำตรงนั้น บรรดา ลิงจะอยู่ยังไงครับ <laughs> นะครับไปดูกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้ว เราไปพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านครับที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ